สวัสดีค่ะ เรามาพักผ่อนนะคะ สนุกกันต่อกับ One Punch Man นะคะ ตอนที่ 2 แล้วค่ะ ในทุ่งหญ้าที่ห่างไกลออกไปในชนบท มีชายหนุ่มหน้าตาหล่อเหลาผมสีทอง ร่างกายไซบอร์กของเขา ถูกดัดแปลงเหมือนกับหุ่นยนต์ เขากำลังเหม่อมองฝูงสัตว์ที่ล้มตาย เหมือนใบไม้ร่วงอย่างผิดธรรมชาติ ในไร่นาที่กำลังเดินผ่าน หน้าตาของเขาเคร่งขรึม แววตาสีเหลืองอำพันครุ่นคิดบางอย่าง ก่อนที่เขาจะมุ่งหน้าไปยังทิศทาง เขตเมืองใหญ่อย่างแน่วแน่ ในอพาร์ตเมนต์แห่งหนึ่ง ห้องหัวมุม ชายหนุ่มหัวเหม่ง ที่กำลังใช้ท่าทางอันรวดเร็วตบใส่ยุง ป้าบป้าบอยู่บนระเบียง เขาเปิดฟังข่าวจากเมืองแซดที่รายงานเรื่องฝูงยุงระบาดอย่างหนักทำให้เกิดโรคติดต่อจนทำให้มีคนตาย การแพร่ระบาดอย่างรุนแรง แพร่ไปทั่วในหลายเมือง คาดว่าเกิดจากยุงสายพันธุ์ใหม่ ที่มีเชื้อไวรัสอย่างรุนแรง ก่อนที่จะแทรกด้วยข่าวด่วนในเมืองแซดประกาศให้ทุกคนหลีกเลี่ยง หากเจอฝูงยุง มีรายงานเข้ามาว่า ไอ้ฝูงยุงได้ทำการกัดกินวัวทั้งไร่ ล้มตายอย่างผิดปกติ อาจจะก่อให้เกิดอันตรายที่ไม่อาจคาดเดาได้ ประกาศเป็นภัยพิบัติระดับปีศาจพบเจอให้หลีกหนีให้ไกลที่สุด ชายหนุ่มผมทองแหงนหน้าอยู่บนตึกสูงแห่งหนึ่ง ยืนยันเป้าหมายของตัวเองด้วยสีหน้าแน่วแน่ ภายในเมืองมีโจรผู้ร้ายฉวยโอกาสตอนที่ชาวเมืองหลบอยู่ในบ้านออกปล้น ได้ของมีค่ามาเป็นกระสอบ มันก็ยิ้มยิ้มย่อง ยุงบ้ายุงบอที่ไหน มันจะไปฆ่าคนได้ เพ้อเจ้อโคตรๆฮ่าฮ่าฮ่าแค่นี้ก็รวยเละพริบตานั้น เงาดำทะมึนฝูงใหญ่ บินผ่านพวกเขาไปอย่างรวดเร็ว พร้อมกับเสียงวึงวึงวึงยุงจำนวนมากรุมดูดเลือดจากเขาที่พยายามปัดป้อง สิ้นเสียงร้องโหยหวน เหลือเพียงแต่ซากไร้ลมหายใจที่ทรุดล้มลง ฝูงยุงก็บินไปห้อมล้อมที่ปีศาจยุงสาวสวยทันที ก้นป่องยุงของมันขยายอย่างเต็มที่ด้วยเลือดของโจรหนุ่ม แต่ปีศาจยุงยังไม่พอใจ เลือดแค่นี้เนี่ยนะ จะบ้าหรือเปล่า ไปหามาให้ข้าอีก มันออกคำสั่งกับฝูงยุง ก่อนจะเห็นที่พื้นข้างล่าง มีชายหนุ่มผมสีทองยืนอยู่ เขาปล่อยพลังระเบิดจากฝ่ามือ ใส่ปีศาจยุง แต่แม้แต่ขนหน้าแข้งมันก็ยังไม่ร่วง ในตัวแกคงมีคล้ายๆสัญญาณที่สามารถใช้คำสั่งกับฝูงยุงได้นี่แหละ นี่สินะ สาเหตุของเหตุการณ์ประหลาดในเมืองแซดแค่ฆ่าแกซะก็คงจบ ชายหนุ่มคิดตามหลักการวิเคราะห์ออกมายังมีเหตุมีผล ปีศาจยุงหัวเราะยั่วยวน เห็นชายหนุ่มเป็นแค่อาหาร ออกคำสั่งให้ฝูงยุงจัดการทันที แต่ยุงนับล้านล้านโดนระเบิดเป่าซะเป็นจุน มันตกใจอยู่แวบหนึ่งก่อนจะหัวเราะออกมาอย่างคุ้มคลั่ง พุ่งเข้าใส่ชายหนุ่มหัวทอง อย่างแกเนี่ยนะ แน่จริงแกก็เข้ามาเซ่ ตัดไปที่ระเบียงชายหนุ่มที่สู้ฟัดอยู่กับยุงตัวเล็กๆ ถึงเขาจะแข็งแกร่งปานนี้แต่ก็ยังตบยุงบ้านี่ไม่โดนสักที หัวร้านของเขามีเส้นเลือดปูดขึ้นมาอย่างเคร่งเครียด น้อย ยามน้ำหน้ากันเกินไปแล้วไอ้ยุงบ้า ขณะเดียวกันชายหนุ่มหัวทองกำลังใช้ความเร็วในการไล่ตามปีศาจยุง ต่อสู้กันอย่างดุเดือด ทั้งสองเข้าพัวพันซัดกันอย่างสูสี ชายหนุ่มปล่อยพลังบีบอัดจากฝ่ามือ เป็นเปลวเพลิงขนาดใหญ่ เผาใส่ไอ้ปีศาจยุง เผาทำลาย แต่นางปีศาจนั้นก็หลบหลีกด้วยความว่องไว บินเข้าประชิดตัวกระชากแขนกลของชายหนุ่มติดมือออกมาอย่างอารมณ์ดี แต่ขาของมันก็ถูกชายหนุ่มกระชากขาดด้วยความเร็วกว่าเช่นกัน ปีศาจยุงที่พลาดท่ารีบบินหนีออกห่างทันที อยู่ไปก็ซีแงแกไอ้บ้านั่นเป็นตัวอะไรกัน ก่อนจะหันไปออกคำสั่งกับฝูงยุงให้ไปดูดเลือดพวกสัตว์ที่อยู่ในป่าแทนพวกมนุษย์ที่มุดหัวอยู่ในบ้าน ฝูงยุงหลายร้อยล้านตัวห้อมล้อมปีศาจยุงป้อนเลือดให้อย่างดูดดื่ม หนุ่มหัวทองรู้สึกไม่ได้กัน ไอ้ยุงมากมายขนาดนั้นไม่แค่ป้อนเลือดแน่ บางทีมันอาจวิวัฒนาการสูงขึ้นไปกว่าเดิม ต้องรีบหน่อยแล้ว ขณะกำลังจะใช้พลังทำลายสูง เป่าใส่ก้อนดำที่น่ากลัวนั่น ก็มีชายหนุ่มหัวร้านวิ่งมา พร้อมยากันยุงในมือ วิ่งไล่ฉีดยุงมาแต่ไกล น้อยไอ้ยุงนี่ วันนี้ต้องตายกันไปข้างหนึ่ง เงยหน้าขึ้นมาอีกที เจอฝูงยุงดำมืดอยู่บนท้องฟ้า เขาตกใจเล็กน้อย โอ้โห ยุงเยอะขนาดนี้เชียวหรือ ชายหนุ่มหัวทองรีบเตือนให้เขาหลบก่อนที่ฝูงยุงจะเข้าไปทำลาย หนุ่มหัวเหม่งหน้าซีด รีบบอกให้เขาหนีไปด้วยกันมันอันตรายมากแล้ว ฝูงยุงที่ลุมล้อมพันแตกซ่านออกมาทั่วทั้งเมือง ด้วยพลังของยุงจำนวนมาก ทุกที่ที่ยุงบินผ่าน ตึกรามบ้านช่องก็พังไปเป็นแถบๆ หนุ่มหัวทองไม่พูดพร่ำทำเพลง เป่าฝูงยุงด้วยระเบิดพลังทำลายล้างสูง หายไปทั้งแถบ เมืองทั้งเมืองไหม้เป็นจุน รวมกันยิ่งดี ใช้ไฟเผาตายหมู่ ยังไงก็ตรวจสอบแล้วในรัศมี 500 เมตรแถวนี้ ไม่มีใครอาศัยอยู่สักคน ก่อนจะฉุกคิดได้ เมื่อกี้มีมนุษย์อยู่นี่ แย่แล้ว เขารีบหันกลับไปมอง แต่ก็ไม่เจอใครตายสักคน มีแต่ชายหัวเหม่งที่เสื้อผ้าโดนไฟเผาไหม้ ยืนล่อนจ้อนอยู่ เขายิ้มอย่างอารมณ์ดี โห อะไรอ่ะพ่นยากันยุงออกจากฝ่ามือได้ด้วย โอ้ อย่างเท่ขอบใจนะนายอ่ะ หนุ่มหัวทองถึงกับตกตะลึง ส่วนหนุ่มหัวเหม่งก็ได้แต่ยืนยิ้มแห้งๆ สงสัยมุกที่เล่นจะไม่ตลกน่าเหวอซะ ปีศาจยุงที่วิวัฒนาการจนแข็งแกร่ง ตัวของมันก็แดงฉานไปด้วยเลือดที่ไหลเวียนอยู่ มันหัวเราะออกมาอย่างอารมณ์ดี ยุงพวกนั้นตายไปจะเป็นไรไป ข้าได้สิ่งที่ข้าต้องการมาแล้ว มันวาดกรงเล็บใบมีดพึบเดียว ตึกพังเป็นสามท่อน ก่อนจะพุ่งเข้าจัดการชายหนุ่ม มันใช้กรงเล็บฉีกกระชากช่องท้องท่อนแขนของเขาจนห้อยรุงริง เหมือนกระเศษหุ่นกระป๋องโดน10 ล้อชน หนุ่มหัวทองคิดคำนวณในหัวอย่างรวดเร็ว ขณะที่กำลังร่วงจากที่สูง แบบนี้นี่เอง มันวิวัฒนาการให้สูงขึ้นก็ยิ่งมีพลังทำลายล้างสูง เขาคงต้องเสียสละตัวเองเพื่อกำจัดมัน ต้องขอโทษจริงๆ ศาสตราจารย์ หนุ่มหัวทองบีบอัดพลังทั้งหมด รวมอยู่แกนกลางร่างพร้อมที่จะพลีชีพ ปีศาจยุงพุ่งเข้ามาหมายจะเผด็จศึก ทันใดนั้นก็มีฝ่ามือฝ่ามือหนึ่งตบดังป้าบ ปีศาจยุงหน้าหัน แทบคอหักกระเด็นไปกระแทกตึกฝั่งตรงกันข้ามดังโพละกลายเป็นกองเลือดแดงสีเข้ม บินหึ่งหึ่งอยู่ได้รำคาญว่ะ ไอ้หนุ่มหัวเหม่งหน้าตาเฉื่อยชา ยืนแก้ผ้าอยู่ที่เดิมกำลังจะเดินกลับบ้าน หนุ่มหัวทองได้แต่ตะลึง ในพลังอันแข็งแกร่งรีบเรียกเขา เดี๋ยวก่อนครับ บอกชื่อให้ผมรู้ทีครับ หนุ่มหัวเหม่งไม่ค่อยได้ใส่ใจอะไรมาก ฉันเหรอฉันชื่อไซตามะนะคุณไซตามะครับ รับผมเป็นศิษย์ด้วยนะครับ ไซตามะที่ไม่ได้สนใจฟัง ตอบเออ ตกลงไป เอ๊ะ อะไรนะ รับเป็นศิษย์เนี่ยนะ เขาหันกลับมามอง หนุ่มหัวทองจ้องมองเขาด้วยแววตาเลื่อมใสและจริงจัง ไซตามะคิดในใจ เอาจริงดิ ไซตามะที่ไม่ค่อยดีใจเท่าไหร่ กลับบ้านมาใส่ชุดฮีโร่เต็มยศรออยู่ เห็นไซบรอกนั่นมาที่หน้าประตูบ้านจริงๆซะด้วย เขาแง้มประตูมองหนุ่มหัวทองที่มายืนหน้าห้องพร้อมกับเก๊กหน้าเข้ม เอาจริงสินะไอ้หมอนี่ เขาแนะนำตัวกับไซตามะว่าชื่อเจนอส เป็นไซบรอก ไซตามะบอกว่าฉันน่ะไม่คิดจะรับสิทธิ์อะไรพวกนี้หรอกนะ ดื่มชานี่แล้วก็กลับบ้านไปเถอะ ว่าแต่ร่างกายนายเป็นเหมือนเดิมแล้วนะเนี่ย เจนอสบอกว่าเขาเป็นไซบรอกดัดแปลง ร่างกายเขานั้นเป็นชิ้นส่วนที่ซ่อมแซมได้หากมีอะไร แต่เขาก็ไม่แน่ใจว่าอาจารย์ไซตามะใช้ชิ้นส่วนแบบไหน เขาไม่เคยเห็นเกราะสีเนื้อบนหัวไซตามะมาก่อน ไซตามะโวยวายเกาะบ้าบออะไรฟะ หนังหัวฉันเว้ย เจนอสวิเคราะห์ว่าไซตามะหัวร้านตั้งแต่หนุ่มเพราะอะไร จนไซตามะบอกให้หุบปากซะ อย่ามาจี้ปมนะเฟ้ยอยากมีปัญหาหรือไง เจนอสมองอย่างจริงจัง อาจารย์จะฟังปัญหาของผมงั้นหรือครับ ไซตามะมองบน ไม่อยากรู้ไม่ต้องเล่านะ แต่เจนอสก็เริ่มเล่า เริ่มตั้งแต่ตอนอายุ 15 ยังเป็นแค่มนุษย์ที่มีฐานะยากจน วันหนึ่งก็มีไซบล็อกที่มีการทำงานผิดปกติมาที่เมือง มันคลั่งแล้วก็ทำลายทุกอย่างฆ่าทุกคนในเมืองตายหมด มีแค่เขาคนเดียวที่ล่อแร่ใกล้ตาย ตอนนั้นเขาเจอกับศาสตราจารย์คุเซโนะที่แสนเปี่ยมคุณธรรมที่ตามมาเพื่อจะจัดการกับเจ้าไซบล็อกคลั่งตัวนั้น ผมก็เลยขอร้องให้เขาดัดแปลงผมเป็นไซบล็อกผู้ผดุงความยุติธรรม ผมสาบานกับเขาว่าจะจัดการกับมันให้ได้ผดุงคุณธรรม ผมเดินทางปราบสัตว์ประหลาดมา4 ปี ตอนนี้ก็อายุ 19 แล้ว แต่ผมก็ไม่เจอไซบล็อกตัวนั้นอีกเลย ไซตามะพยักหน้างึกงึกเริ่มมีน้ำโหที่เจนอสเอาแต่พล่ามมีแต่น้ำไม่มีเนื้อ แบบนี้นี่เอง จบแล้วสินะ แต่เจนอสยังไม่จบ ผมเดินทางไปทั่วก็ยังไม่เจอไซบล็อกชั่วร้ายตัวนั้นเลยครับ ในเมื่อผมสาบานกับศาสตราจารย์คุเซโนะแล้ว ผมก็ต้องทำให้ได้ ผมจะจัดการมันให้ได้ อาทิตย์ก่อนที่ผมเจอกับปีศาจยุง ผมวู่วามไป พอเจอกับอาจารย์ผมถึงได้รู้ว่า ผมนั้นยังอ่อนหัดนัก ผมจะต้องมาเรียนรู้จากอาจารย์ที่เป็นผู้มีพระคุณของผม และผมจะต้องแข็งแกร่งขึ้น เพื่อที่วันหนึ่งผมจะได้จัดการมันให้ได้ ไซตามะที่ฟังมายืดยาวจนขนคิ้วเริ่มกระตุก ตบโต๊ะปัง โอ้ย ไอ้บ้า เอาแต่ประเด็นสำคัญได้ไหมนี่ ตัดไปที่รังปีศาจลึกลับของด็อกเตอร์หนุ่มนักวิทยาศาสตร์คนนั้น เขากำลังดูกล้องวงจรปิดฉายภาพฉากที่ไซตามะยืนแก้ผ้าตบปีศาจยุงตายในครั้งเดียว ยังไงปีศาจยุงมันก็แค่รุ่นทดลองแล้วนะ ว่าแต่แก้ผ้าทำไมเนี่ยหมอเนี่ย เขาบอกให้หมายเลข 28 ส่งคนไปตามตัวทดลองหัวเหม่งนี่มาให้เขา พามาที่บ้านแห่งวิวัฒนาการนี่ เขาก็อยากจะรู้ว่ามันแข็งแกร่งขนาดนี้ได้อย่างไรกัน ส่วนไซตามะที่ฟังสรุปจากเจนอสแล้วก็เก๊กหน้าจริงจัง นายอายุ 19 สินะ ฉันอายุ 25 ตอนที่ฝึกก็ตอนอายุ 22 จะสอนให้ก็ได้ แต่นายน่ะจะรับการฝึกหนักได้หรือเปล่า เจนอสรับคำทันที ทันใดนั้นเรดาร์ของเจนอสตรวจจับการเคลื่อนไหว มีบางอย่างกำลังมา ไซตามะที่หน้าตาเบื่อโรคเหมือนเดิมมองเขาอย่างงุนงง สัตว์ประหลาดตั๊กแตนพุ่งทะลุกำแพงบ้าน เข้ามายังไม่ทันบอกชื่อ ก็โดนไซตามะตบปาบเข้าไปให้ เละเป็นโจ๊กติดกำแพงเขียวอือ ไซตามะบ่นที่กำแพงบ้านพังไปอย่างอารมณ์เสีย ด้านนอกยังมีสัตว์ประหลาดกบกับหอยทาก ยืนอึ้งอยู่ ที่เจ้าแตนสู้คิดไว้เวอร์ พวกมันมองหน้ากัน เอาไงดีอะ เจนอสตะโกนบอกอาจารย์ว่าจะจัดการเอง แต่ไซตามะกระโดดเบาๆ ลงจากรูกำแพงที่แตก เหยียบทั้งสองตัวหัวปักพื้นไปเรียบร้อยแล้ว อยู่ๆก็มีมือโผล่มาจากพื้นคอนกรีต ฉุดไซตามะลงพื้นอย่างรวดเร็ว เหลือแค่หัวเหม่งๆของมันสะท้อนแสงที่โผล่จากพื้น เจนอสตกใจมากแต่ไซตามะรู้สึกขำเหมือนตัวเองเป็นหัวมันโผล่จากพื้นดิน ไซบรอกตัวใหญ่ยักษ์โผล่มาขวางเจนอส มันรับคำสั่งมาพาตัวไซตามะคนเดียว จึงซัดใส่เจนอสทันที เจนอสพุ่งเข้ากระแทกมันในใจแอบคิดว่า หรือว่าจะเป็นไซบรอกคลั่งตัวนั้นกันนะ สัตว์ประหลาดสิงโตก็เดินมาขำใส่หัวมันแผลบของไซตามะ ฮ่าฮ่าฮ่าทำได้ดีมาก มังกรปัตตภีเจ้าสัตว์ประหลาดตัวตุ่นโผล่มาก็ให้รีบจัดการไซตามะทันที ไซตามะหน้าตาเบื่อโลกรู้สึกเหมือนเป็นหัวมันในดิน รู้สึกอุ่นๆ จะเคลิ้มหลับไปละ เหลียวมองสัตว์ประหลาดสิงโต จะทำอะไรก็ทำ ฉันจะนอนละ สัตว์ประหลาดสิงโตโดนเมิน มันหัวเราะเยาะใส่ไซตามะ กางกรงเล็บจ่อดวงตาไซตามะ ไอ้หมอนี่กล้ามากไปแล้ว เดี๋ยวปัดจิ้มตาบอด ไซตามะที่เริ่มรำคาญก็เดินออกมาจากหลุมคอนกรีตอย่างสบายสบายโอ๊ยไม่เล่นแล้วก็ได้ มีอะไรทำไมไม่เคาะประตูบ้านฮะ พวกแกใครจะจ่ายค่าซ่อมให้ฉันล่ะ สัตว์ประหลาดสิงโตโมโหมาก กางกรงเล็บราชสีห์ซัดจนบ้านเมืองเกือบพังไปหมด แม้แต่เจ้าประหลาดหอยทากกับเจ้ากบก็โดนลูกหลงสู่ขิดไปในกรงเล็บเดียว แต่ไซตามะนั้นหลบหลีกสบายๆ แถมยังทำท่าเคาะดินออกจากเข็มขัดไม่สนใจมันอีก มันขยายร่างใหญ่อีกเท่าตัว ดาวตกราชสีห์ยอก สัตว์ประหลาดตัวตุ่นก็รีบห้ามมัน อย่าฆ่าไซตามะเด็ดขาด ไซตามะก็ต่อยหมัดเบาๆ ต่อเนื่องออกไปชุดหนึ่ง ร่างส่วนบนของเจ้าสิงโตแตกเพราะเพราะเพราะตุ้มตุ้มเป็นโกโก้คลัน ไอ้เจ้าตัวตุ่นเห็นท่าไม่ดี รีบขุดดินหนีทันที ลาละจ้าอยู่ให้โง่ ค่อยมาใหม่วันหน้าละกัน แต่หัวเม่งๆของไซตามะโผล่ไปดักไว้ใต้พื้นดิน ไอ้เจ้าตัวตุ่นโดนซัดปิวเฝ้ารากมะม่วงไปอีกตัว ไซตามะหันหลังไปเห็นตัวตึกที่โดนเผาจนไหม้ดำ กับเจนอสที่ต้อนไซบรอกตัวนั้นมาติดจนมุมกับกำแพง เจนอสกางฝ่ามือข่มขู่ใส่อีกฝ่าย บอกจุดประสงค์ของแกมา จะบอกมาดีๆ หรือจะบอกด้วยน้ำตา ด้านในไซบรอกเป็นคิงคองตัวหนึ่งที่พูดได้ หน้าตาเอาเรื่อง อย่ามางี่เง่า ฉันน่ะก็แค่ที่สาม เดี๋ยวพวกแกเจอกับเจ้าสิงโตอันดับสองก่อนเถอะ รับรองซีแงแก ก่อนจะหันไปเห็นไซตามะหิ้วลูกตามาดวงหนึ่งจ่อใส่มัน เจ้านี่หรืออันดับสองหรือเปล่า เจ้าคิงคองจ้องพวกเขานิ่ง ผมขอโทษครับพี่ อย่าฆ่าผมเลยนะครับพี่ จะบอกให้หมดเลยครับ ไซตามะบ่นเบาๆ เอ้า ไหนเมื่อกี้ยังขู่พวกฉันอยู่เลยนี่ ทำไมยอมแล้วล่ะ ไอ้เจ้าคิงคองเหงื่อแตกพักๆ ขอโทษครับพี่ บรรยากาศพาไปอะผมอิน ทางด้านบ้านวิวัฒนาการ นักวิทยาศาสตร์ในชุดกาวสีขาวหลายสิบคนกำลังวิเคราะห์สถานการณ์ข้อมูล บนหน้าจอโฮโลแกรมใหญ่ยักษ์กันอยู่อย่างวุ่นวาย นักฆ่าที่ส่งไปโดนเก็บเป็นปุ๋ยหมดไม่มีเหลือ พวกนักวิทย์ก็ได้แต่พยายามหาคำตอบ หนุ่มแว่นหน้าตาดีนักวิทยาศาสตร์ชุดสีดำเดินออกมาดูอย่างเย็นชา แตกตื่นอะไรกัน นักวิทย์ที่เหลือหันมามองเขา ทุกคนทั้งหมดภายในห้องหน้าตาเหมือนกันอย่างกับแฝด หน้าตาเหมือนหนุ่มแว่นชุดดำคนนี้เป๊ะ นี่มันอะไรกันนี่เอาล่ะค่ะ จบตอนที่ 2 แล้วนะคะ เรื่องนี้สนุกดีค่ะ เดี๋ยวเรามาสนุกกันต่อกับตอนที่ 3 นะคะ กับ One Punch Man ค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ